สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมรถ MPV รถอเนกประสงค์น่าใช้นะครับสำหรับวันนี้พาไปชมรถที่เขาบอกว่าเป็นรถกล่องติดล้อเป็นรถตู้ปลาเคลื่อนที่นะหลายคนก็เคยเห็นวิ่งผ่านตาอยู่บ้างแต่ต้องบอกว่าน้อยนะครับในท้องถนนทุกวันนี้ส่วนใหญ่นะผมต้องไปเปรียบเทียบกับเจ้าตัว Honda Freed นะครับที่ยังมีเห็นอยู่บ้างแต่สำหรับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นตัว Step Wagon นะครับหรือว่าเป็น Honda Step Wagon Spada นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc ก็ต้องบอกว่าเป็นรถตู้ปลาเหมือนที่บอกเป็นรถกล่องนะเนื่องจากว่าการออกแบบนะครับเป็นทรงบล็อกนะครับเป็นทรงกล่องแบบนี้ก็เป็นที่นิยมครับในญี่ปุ่นเขาจะชอบรถที่เป็นทรงแบบนี้เนื่องจากว่า headroom เนี่ยนะครับหรือว่าหลังคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วรถตัวรถเองไม่ได้สูงก็คือเป็นรถที่ พื้นฐานคือ standard พอๆกับรถเก๋งขึ้นลงง่ายนะขึ้นลงง่ายแล้วก็เพดานมีความสูงนั่งสบายนะฮะห้องโดยสารก็จะดูกว้างดูโล่งนะครับทีนี้นะครับก็ในคอนเซปต์นี้เขาก็ไปพัฒนาใน Freed ต่อนะครับเป็นน้องๆก็คือ Honda Freed ที่มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกันนะครับมีการเปิดประตูสไลด์ด้านข้างเหมือนกัน หรือว่าการที่ใช้พื้นที่เป็น walk through สามารถเดินได้รอบคันภายในเนี่ยนะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองเขาก็เปรียบเทียบกันว่าตัวนี้มันเหมือนกับ Honda Freed ขยายร่างอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ต้องบอกว่าเขาพัฒนามาคนละพื้นฐานก็คือทรงเดียวกันแต่ว่าบล็อกเครื่องอะไรต่างๆคนละตัวคนละตัวนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 cc ที่ไปใช้ใน Accord นะครับเครื่อง K20 150 แรงม้าโดยประมาณนะครับประมาณนี้สมัยนั้นก็นะใครที่ เปิดตัวตอนนั้นก็อยู่ประมาณล้านปลายๆนะถ้าจะไม่ผิดประมาณล้าน7ล้าน8ก็ใครที่หารถรุ่นนี้อยู่ตอนนั้นก็เป็นรถนำเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นตัว JP บ้างนะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Sunroof นะครับที่เป็นตัวท็อปตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปลงมาแต่ก็ถือว่าด้วยออปชันอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันแหละนะครับ ก็ Sunroof บางทีอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> นะครับแต่ด้วย ความอเนกประสงค์ต่างๆเดี๋ยวพาไปดูภายในอีกทีให้ดูก่อนคันนี้เป็นสีดำนะครับดู มิติของตัวรถเองนะครับดูมีขนาดใหญ่นะดูแบบ ถ้าท่านผู้ชมดูผ่านเลนส์ผ่านกล้องเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันจะดูตัวใหญ่นะแต่จริงๆเขาจะมีขนาดที่กระทัดรัดอยู่พอสมควรนะครับ กระจกด้านหลังขนาดใหญ่แล้วก็รวมไปถึงบานกระจกแถวที่3เนี่ยนะครับเหมือน เป็น แผ่นเดียวกันเป็นชิ้นเดียวกันยาวไปถึงประตูท้ายกระจกประตูท้ายนะให้ดูมีความ ผมชอบสีดำนะมันเหมือนชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีความโดดเด่นอยู่พอสมควรด้านหลังเห็นไหมเขาจะดูเป็นกล่องเป็นเหลี่ยม นะดู เป็นประตูขนาดใหญ่บานหลังเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งความพิเศษผมชอบอยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถ7ที่นั่งที่นะครับ สามารถที่จะพับเบาะเรียบได้นะครับแน่นอนในหลายๆค่ายในหลายๆแบรนด์ไม่ยกขึ้นข้างไม่พับเรียบลงไปนะครับพื้นที่น้อยก็ต้องมี 60-40 ประมาณนี้แต่ตัวเนี้ยพับลงไปได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ผมพยายามพาเดินดูรอบคันกันก่อนนะครับว่ามีตำหนิมีจุดสังเกตตรงไหนไหมที่ท่านผู้ชมจะแบบว่าถ้าตัดสินใจดูจากคลิปแล้วสามารถซื้อได้เลยเนี่ยจะมีตำหนิให้เห็นหรือเปล่าสำหรับสีดำนะครับเป็นสีที่ นะถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยนะครับก็ทำให้ เป็นรอยหรือว่าเห็นริ้วรอยต่างๆได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ชอบก็เป็นตัวกระจกที่ มองมุมอับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูภายในว่าเขาดูกันยังไงแต่สวยแล้วก็มีประโยชน์อยู่พอสมควรนะอุบไว้ก่อนนะครับโอเคดูรอบคันกันแล้วนะก็จะเดี๋ยวพาไปดูภายในเดี๋ยวให้น้องทัดอยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปอยู่ ฝั่งผู้ขับนะผู้โดยสารด้านข้างให้น้องทัดเปิดให้ดูให้ชมนะครับ คันนี้เนี่ยขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะเป็นตัว รองท็อปก็ไม่ได้เป็นเบาะหนังนะครับไม่ได้เป็นเบาะหนังแล้วก็ไม่มีซันรูฟแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็ออปชั่นเหมือนกันแอร์ออโต้มีจอมี push start อะไรต่างๆเหมือนกันประตูสไลด์สองข้างไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยหน้าจอก็จะประมาณนี้เบาะก็จะเป็นเบาะแบบ มีเขาเรียกว่าเป็นพนักพิงแขนเนี่ยนะครับเท้าแขนเนี่ยทุกตัวเลยนะเนี่ยทั้ง4ตัวนะครับแต่ต้องบอกว่า แถวหลังไม่ได้นะเพราะว่าแถวหลังเขาพับได้นะครับตัวนี้ก็เวลาเดินทางไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายผมว่าจริงๆมัน นั่งสบายเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าสปาด้านะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึงที่บอกว่าเป็นรถพื้นฐานตัวฟีดก็เพราะว่าตัวเกียร์เข้ามาไว้บนข้างบนแบบนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็น แบบเรียบแบบนี้นะครับสามารถที่จะเดินไปได้จริงๆเนี่ยผม180นะครับเนี่ย สามารถเดินแบบคือยืนก็แทบจะแบบว่าบางคันบางทีเนี่ยถ้ารถที่แบบต่ำๆมันจะต้องอย่างนี้ไงแต่ตัวนี้คือแบบยืนขาแบบว่าเหยียดตรงได้เลยนะครับแล้วก็มาด้านหลังได้เลยนะครับ ถือว่าตัวเนี้ยดีนะครับถือว่าดีเลยเพราะว่าด้วยพื้นที่ ด้วยความกว้างของตัวรถที่รู้สึกว่ามันกว้างเพราะว่าหลังคามันสูงนะฮะทรงกล่องทรงบล็อกแบบนี้มันก็เลยให้ มีประโยชน์ตรงนี้อย่างมากเลยนะอันนี้คือเดินมาให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหน้านิดหนึ่งลักษณะคอนโซลด้านหน้าอันนี้จะเกี่ยว <laughs> อันนี้จะเกี่ยวตรงนี้นิดนึงนะครับโอเค คอนโซลด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะเคาน์เตอร์บาร์นะครับเป็นที่วางเหรียญวางของอะไรต่างๆได้นี่ผมชอบตรงนี้เพราะว่ามันจะคือมันใช้ประโยชน์ได้ไงนี่ครับมีกล่องใส่อะไรต่างๆได้นะครับนี่ฮะลักษณะก็วางได้แหละนะครับบางคนก็สามารถที่จะเอาตุ๊กตา <laughs> มาติดเพิ่มอะไรต่างๆก็คือมันมีพื้นที่ให้ใช้ประโยชน์เยอะนะครับ ผมก็เลยมองว่าอย่างเงี้ยดีนะครับ book service อยู่ครบเป็นหนังนะเหมือน Accord เลย นะครับเพราะฉะนั้น ก็ ประโยชน์การใช้งานนี่แหละสิ่งที่มันจะดูเป็นรถครอบครัวมากขึ้นนะครับแล้วก็โอเคสตาร์ทตัวนี้เขาจะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับแต่ว่าไม่ใช่ push start ก็จะเป็นแบบ กดแล้วก็บิดนะครับ เพื่อสตาร์ทอยู่ นะ อันนี้ก็จะมี paddle shift ให้ด้วยนะครับปรับเนี่ยฮะบวกลบที่พวงมาลัยนะครับเนี่ยให้มันเป็นแบบว่าดูขับ ลักษณะเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเกียร์ CVT นะ CVT ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยได้อย่าง smooth มากขึ้นนะครับอันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม 110,000 กิโล ผมเห็นหน้าจอแล้วการออกแบบอะไรเนี้ยตอนแรกเข้าใจว่าคล้ายๆกับ Honda Jazz หรือเปล่านะครับเพราะว่าการเล่น ความ จัดวางตำแหน่งทั้งรอบเครื่องยนต์แล้วก็ความเร็วรอบอะไรต่างๆก็ดู เขาเรียกว่า คล้ายๆแต่จริงๆไม่เหมือนเลยนะไม่เหมือนเลยแล้วก็มีความลึกของเลนส์อยู่พอสมควรเนี่ยตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มีโหมดใบกัญชาเรายังอยู่นะโหมดใบกัญชานะครับโหมด Econ นะครับทำให้ เรื่องของการประหยัดน้ำมันอะไรต่างๆนะครับดีขึ้นนะครับเป็นการ จูนอะไรต่างๆระบบไฟฟ้าของทาง Honda นะครับมีมาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วแหละนะครับตั้งแต่ City นะฮะก็ให้มาครบเลยตรงนี้ก็จะมีจอที่แสดงผลต่างๆให้แยกชัดเจนนะครับนี่นะแอร์ก็เป็นแบบออโต้นะครับ ใช้ได้ค่อนข้างที่จะ ง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มี อะไรเยอะแยะให้เลือกใช้งานก็คือใช้งานแบบนี้นะครับพื้นฐานต่างๆฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าที่สามารถที่จะปิดเปิดได้จากตัว ปุ่มกดนะฮะนี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเปิดได้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้ควบคุม จากผู้ขับขี่ได้หรือว่ากุญแจนะครับก็ได้นะครับจะเป็น2แบบ2ประตูแบบนี้นะครับก็ถ้าเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าก็จะเปิดได้จากรีโมทแบบนี้แหละ นะประมาณนี้นะครับให้ดูความเขาเรียกว่า ความกว้างแล้วก็ การจัดวางตำแหน่งอะไรต่างๆภายในแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูสิ่งที่ผมบอกว่า ชอบ <laughs> ในเรื่องของไอ้เบาะหลังแถวที่3นะครับเดี๋ยวผมเปิดประตูหลัง ให้ชมนะตัวนี้ก็จะเป็นกรไฟฟ้านะครับกดนิดนึงก็จะ เด้งตึ๊ดขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ สิ่งที่ชอบนะครับอย่างที่บอกไปก็คือในเรื่องของเบาะเนี่ยมันเหมือนไม่มีเบาะนะครับเหมือนไม่มีเบาะแถวที่3นะบางทีถ่ายรูปไปเนี่ยลูกค้าถามว่าเฮ้ยไม่มีเบาะหรือเปล่านะครับเพราะมันบางทีก็ต้องมีรอยพับมีอะไรบ้างอันนี้ทำไมมันเป็นแบบเรียบนะครับหลายคนที่ใช้สปาด้าอยู่ก็คงจะทราบดีว่าเขาพับลงไปได้เดี๋ยวผม อันนี้เดี๋ยวทำให้เร็วๆ
นะเก็บตรงนี้นะครับเก็บตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนิดนึงนะครับแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับพับขึ้นมาก่อนนะพับตรงนี้ขึ้นมาสองข้างนะครับนี่แล้วก็ตรงเกลียวตรงนี้เราก็ดึงออกนะครับแล้วก็สามารถที่จะพับเบาะขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาพับเอนได้นะพับเอนได้ตามต้องการนะครับนะประมาณนี้ ผมมองว่า
เรียบร้อย ผมมองว่านะครับในเรื่องของพื้นที่นะครับนั่งเนี่ย สามารถนั่งได้จริงนะครับเพราะว่าสามารถที่จะหย่อนขาได้ สบายอยู่พอสมควรถ้าเทียบกับรถ PPV ที่เป็น รถกระบะดัดแปลงนะครับสามารถที่จะขึ้นมานั่งแถวที่3ได้เหมือนกันแต่ก็ มันหย่อนขาลำบากนะแต่ตัวนี้ผมมองว่าหย่อนขาหรือว่านั่งเนี่ยไกลๆได้สบายนะครับเพราะหัวเบาะก็ปรับขึ้นได้สูงเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย นั่งสบายเพราะว่า legroom headroom เขาก็สูงอยู่พอสมควรนะครับแอร์ก็3ตอนอย่างที่บอกก็คือเป็นแอร์แบบด้านข้างเงี้ยปรับตรงนู้นนะครับใช้งานได้ง่ายนะเหมาะนะเหมาะผมว่าเหมาะกับการ ใช้งานทั้งในและนอกเมืองต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น Honda Freed เนี่ยเครื่องยนต์เขา 1.5 นะครับ 1,500 cc ก็วิ่งทางไกลเองนะครับถ้านั่งเต็มพิกัดเนี่ยผมมองว่าก็ได้ไม่ได้แหละนะครับแต่มีความรู้สึกว่ามันก็จะตอบสนองการขับขี่ได้ไม่รวดเร็วเท่าไหร่นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับสามารถที่จะวิ่งทางไกลได้เพราะเครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับวิ่งทางไกลได้ดีนะถ้าเทียบกับตัว Honda Freed นะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะฮะโอเคเดี๋ยวผมพับคืนนะ
ก็จะประมาณนี้นะหลายท่านอาจจะอยากเห็นว่าพับยังไงนะครับก็พับขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ฟื้บปล่อยลงไปเลยนะครับ ก็ล็อกตัวนี้ไว้แล้วก็ปิดตัวนี้ปึ๊บนี่ชึบนี่นะครับแบบนี้มาเก็บไว้ที่เดิมชึบ นี่ตุ๊กแก ชึบชึบประมาณนี้ วาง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  <laughs> เร็วนิดหนึ่งนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้
เสร็จเรียบร้อยนี่ใส่ของได้เลยนะครับ เนี่ยใส่สัมภาระต่างๆนะครับท่องเที่ยวกระเป๋าเป้เดินทางอะไรต่างๆได้เยอะเลยนะครับเนี่ยผมมองว่า อันเนี้ยดีอันนี้ดีนะครับ โอเคประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับตัว Spada คันนี้นะว่า ในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะเพราะว่าไม่ค่อยมีให้ชมบ่อย <laughs> สำหรับบล็อกเครื่องนะอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวเครื่องเดียวกับตัว Accord K20 ก็ ประจำการในตัว Honda เนี่ยมาสักพักแล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้ารับบริการที่ศูนย์ Honda อะไรต่างๆได้ปกตินะครับอะไรทดแทนก็มีนะครับโอเค ฝากระโปรงเดิมนะครับไม่เคย แกะทำสีนะครับแกะทำสีในสติกเกอร์มอกอะไรต่างๆยังอยู่นะครับเนี่ยฝากระโปรงก็เดิมนะครับไม่มีการแกะการ งัดนะฮะให้ดูว่า เดิมขนาดไหนนะนี่ฮะริเวตยิงแผ่นเพจเนี่ยสำคัญนะฮะเพราะว่ารถกลุ่มนี้มันอยู่ข้างหน้านะมันอยู่ข้างหน้าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆอันเนี้ยก็จะมีปัญหาถ้าเกิดว่า รถเกิดอุบัติเหตุมานะครับแต่คันนี้เดิมมากริเวตยังอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกจุดเลยนะครับห้องเครื่องสวยมากครับคันนี้เนี่ยแผ่นกันความร้อนในอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะฮะ โอเค ผมว่าหน้านี้ดูหล่อดีนะครับดูเข้ากับตัวกระจังหน้าที่มันเป็นแบบร่วมสมัยอ่ะผมว่ากระจังหน้ารุ่นใหม่ๆก็จะใหญ่ๆแบบนี้แหละนะครับดูโดดเด่นอยู่พอสมควรนะโอเคมาพูดถึงเรื่องราคาดีกว่าอย่างที่บอกไปว่า ป้ายแดงนะครับตอนเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 1,800,000 บาทนะครับล้าน6ล้าน7ล้าน8แล้วแต่ออปชั่นแล้วแต่รุ่นนะครับวันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับ 859,000 บาทนะใครที่มองหารถครอบครัวรถ MPV ขนาดใหญ่ ที่ต้องบอกว่าเดินทางไกลก็ได้นะครับใช้ในเมืองก็เหมาะนะครับเพราะว่าตัวบันไดด้านข้างเนี่ยนะครับไม่มีความสูงจากพื้นเท่าไหร่เลยเวลาขึ้นลงอ่ะสะดวกนะครับเหมาะกับเด็กกับ ผู้สูงอายุนะถ้าเวลาที่เรา เดินทางไปรับก็เปิดประตูสไลด์ด้านข้างหาพื้นที่จอดง่ายอะไรต่างๆคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนและนานๆมาทีครับสภาพอย่างนี้นะโอเคนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Honda นะครับ Stepwgn Spada นะครับ 2.0 คันนี้ปี 2014 ใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะ090นะครับ521 4444 090 521 4444 เบอร์นี้ใช้เป็น ID Line ได้เลยสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถได้เลยนะเดี๋ยว ทิ้งลิงก์นะครับสำหรับตัวเว็บไซต์นะครับไว้ให้เลือกชมนะต้องบอกว่าในเว็บไซต์นะครับจะเป็นคลังรถของเราทั้งหมดนะทั้ง200กว่าคันเกือบ300คันเนี่ยให้เลือกชมได้เลยว่าตอนนี้มีรถอะไรที่เข้าใหม่ที่ยังอยู่นะครับหรือว่ามีการจับจองกันไปก็จะมีแจ้งกัน ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเลือกชมแยกรุ่นแยกยี่ห้อแยกปีอะไรต่างๆได้หมดเลยนะฝากไว้ด้วยนะครับ www.mongkolcarcenter.com นะฮะโอเควันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะมีรถอะไรที่น่าสนใจนะผมว่าช่วงนี้นะผมแนะนำนิดนึงช่วงนี้ผมจะพาชมรถที่สวยๆเข้าใหม่นี่หลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อเลยนะครับรอติดตามได้เลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ